ขออวดลูกมะยงชิดนิดนึงนะคะ อันนี้ก็พ่อไปเก็บมานะคะ ที่สวนก็จะมีแอบสุกบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะต้องรอคอยก่อนมันก็จะมีหลงมาแบบนี้บ้างนะคะ ก็จะสุกประมาณนี้ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้ชิมก่อนนะคะ <laughs> วันนี้นะคะก็จะมาเล่าให้ลูกค้าทุกท่านฟังนะคะ ว่าสวนเราอ่ะใช้สูตรไหนอะไรยังไงนะคะ ถึงติดผลผลิตแบบนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คืออันนี้ค่ะ นี่ ตัวนี้เป็นแก้ปัญหาการขาดแคลเซียมนะคะ ก็คือแคลเซียมโบรอนนั่นเองค่ะ เราก็ต้องซื้อแคลเซียมโบรอนยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะคะ จะทำให้ไอ้ขนาดผลของมะยงชิดเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มการสะสมอาหารด้วย แล้วก็ป้องกันการหลุดร่วงของดอกและก็ผลด้วยนะคะ ที่สำคัญที่ใช้ก็มีตัวหลักๆ ก็คือแคลเซียมโบรอนกับ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือพวก คาร์โบซัลแฟนค่ะ พวกพอสอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้ตัวพอสนี่ก็ได้ หรือว่ายี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ที่มีขายทั่วไปไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะคะ คาร์โบซัลแฟนก็จะป้องกันแบบว่าเพลี้ยไฟมาทำลายลูกทำให้ลูกลายนะคะ ลูกลายเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูลูกลายนะคะ วันนี้ก็แบบเราก็รีวิวบ้านๆของเราเลยนะคะ ลูกลายเป็นยังไง เดี๋ยวกลับ อันนี้นะคะเป็นรุ่นที่2ทุกท่านอาจจะเป็นขนาดนี้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นผลประมาณนี้ แต่ลูกลายก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราไม่ใช้คาร์โบซัลแฟนนะคะ ลูกก็จะลายแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยอันนี้คือฉีดไม่ทัน เพลี้ยไฟก็มาทำลายลูกก็จะลายแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็ ต้องฉีดตอนที่เขาเป็นเม็ดเล็ก ๆ อย่างนี้ค่ะ เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าฉีดไม่ทันมัน ก็จะลายอะค่ะแต่ที่สวนเรารุ่นที่2เป็นแบบนี้เยอะเลยค่ะ ไม่ค่อยติดนะคะ รุ่นแรกเนี่ยก็จะติดสวยงามอย่างนี้ค่ะ เต็มต้นเลย ซึ่งลูกค้าก็ลองดูนะคะ ที่บ้านเป็นยังไง นี่รุ่น2เราก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ แล้วก็จะมีติดบ้างนิดหน่อยหลงมาอย่างนี้ค่ะ ต้องคอยดูนะคะ แล้วก็เรื่องของการหลุดร่วง หลุดร่วงเป็นปกตินะคะ ลูกค้าก็ร่วงทุกปีค่ะ เนี่ยก็จะร่วงตามพื้นดินแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยลูกเนี้ยยังร่วงเลย เห็นไหมคะ ก็จะมีร่วงบ้างเนี่ยค่ะลูกนี้ก็จะร่วงแบบนี้ ตอนนี้ที่สวนจะเป็นขนาดนี้ซะส่วนใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าก็รอเก็บนิดนึงนะคะ นี่นะคะสำหรับปีนี้ก็ต้องยินดีกับลูกค้านะคะ ที่แบบว่าส่งข่าวมาบอกกันว่าติดเยอะมากๆเลยนะคะ ในรุ่น2ซึ่งสวนเรานะคะ ไม่ประสบความสำเร็จในรุ่น2แต่ว่ารุ่นแรกก็พอมีให้เห็นนะคะ เป็นสวนที่ขายต้นพันธุ์ให้ลูกค้าทั่วประเทศนะคะ แต่ว่าทางสวนเองอ่ะน่าจะมีเยอะๆนะคะ เพราะว่า ผลผลิตน่าจะเยอะแต่ไม่เลยค่ะเราแบบตัดกิ่งขายออกไปหมดนะคะผลผลิตเราอ่ะจะได้ประมาณหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่ว่าของลูกค้าเนี่ยเขาจะได้กันเต็มๆเลยนะคะ นี่นะคะมีกำลังใจมาด้วยนะคะก็คือน้องเตี้ยเตี้ยมาเร็วเตี้ยมาดูแม่รีวิวเดี๋ยววันนี้นะคะก็จะให้ไก่เตี้ยแล้วก็พาเตี้ยเดินเล่นนะคะในสวนมะยงชิดของเรา เตี้ยเขาเป็นหมาแก่นะคะที่รับเลี้ยงมาค่ะ อีกทีหนึ่งไม่มีเจ้าของนะน้าไม่อยู่แล้วก็รับเลี้ยงแทนมาค่ะเงี้ยวเงี้ยวน่ารักมาก <laughs> สำหรับลูกมะยงชิดนะคะปีนี้ก็ได้ผลผลิตไม่ได้เยอะมากอย่างที่คิดนะคะเพราะว่าด้วยสภาพอากาศหรืออะไรไม่ทราบค่ะ แต่สวนเราก็สู้ๆนะคะไม่ได้แบบว่าท้อไป ยังทำกิ่งพันธุ์มะยงชิดจำหน่ายเหมือนเดิมนะคะซึ่งเดี๋ยวแม่ก็จะพักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวก็เราก็จะทาบต่อแล้วก็ทำต่อค่ะลูกค้าก็สามารถมาซื้อกิ่งพันธุ์มะยงชิดได้ที่สวนนะคะสวนรุ่น2มีเยอะหรือไม่เยอะเดี๋ยว เราจะแนะนำสวนของลูกค้าของเรานะคะที่ติด ลูกนะคะเยอะๆเลย แนะนำให้นะคะว่าชี้เป้าไปนะคะสำหรับบางท่านนะคะที่แบบว่าสนิทกันอย่างเงี้ยเราก็จะแนะนำให้ค่ะ นี่นะคะจะให้ดูอันนี้เป็นรุ่นแรก และนี่เป็นรุ่นที่2คอยตามมานะคะก็จะเป็นประมาณนี้ รุ่นที่2ก็ ลูกประมาณนี้แล้วซึ่งมันก็หลงหลงมาบ้างมันไม่ติดหมดนะคะรุ่นที่2ของเราบางลูกเราก็ห่อแล้วนะคะบางลูกก็ยังไม่ได้ห่อ ที่สวนก็เนี่ยค่ะรุ่นที่2ก็ประมาณนี้ ลูกที่2ก็จะไม่ค่อยสวยมากนะคะเพราะว่าอาจจะหลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าออกเยอะกว่านี้ก็คงจะดีนะคะ เราอยากจะให้มีผลผลิตเยอะๆลูกค้าจะได้มาเก็บกันนะคะตอนนี้ก็ห่อไม่ทันบางลูกก็เริ่มเป็นสีนวลๆแล้วนะคะอยู่บนต้นอันนี้เป็นมะปรางหวานค่ะลูกเขาจะไม่ค่อยใหญ่เท่ามะยงชิดนะคะลูกก็จะประมาณนี้ท่านใดเป็นคอมะปรางหวานก็เร็วๆนี้มาสอยได้เลยสักอาทิตย์กว่าๆหรือ2อาทิตย์เนี่ยน่าจะทานได้แล้ว สำหรับตอนนี้นะคะที่สวนก็กำลังทำขนมนะคะทำขนมเพื่อจำหน่ายให้ลูกค้านะคะที่สนใจจะทานขนมฝีมือเรานะคะสามารถสั่งได้ค่ะก็จะขายหน้าเพจไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะลง TikTok ด้วยนะคะพอดีมีช่อง TikTok อยู่นะคะแล้วก็มีโซเชียลหลายๆช่องทางนะคะก็จะผลิตขนมที่เป็นขนมออนไลน์สามารถส่งไปถึงลูกค้าได้รับรองความอร่อยค่ะเพราะเป็น คนที่เคยทำขนมมาก่อนนะคะเมื่อก่อนเคยทำขนมขายค่ะแล้วก็หยุดไปนะคะตอนนี้ก็คือเพื่อช่วยให้ที่บ้านเนี่ยมีค่าแรงคนงานนะคะตอนนี้อยากจะทำขนมออนไลน์นะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าคิดถึงการทำขนมขึ้นมานะคะก็เลยอยากทำขนมให้ลูกค้าลองทานนะคะเราเคยเปิดร้านเบเกอรี่มาก่อนนู้นนะคะนานมากแล้วแต่ตอนนี้ก็อยากจะทำอีกสักครั้งค่ะ สำหรับเช้านี้นะคะ พ่อก็กำลังดูผลผลิตที่พ่อเขารอคอยนะคะ นี่ค่ะลูกมะยงชิดของเราค่ะ ปีนี้นะคะ อาจจะ สุกน่าจะประมาณมีนา ต้นมีนาน่าจะเริ่มสุกแล้ว อันนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ถ้าอากาศร้อนก็จะสุกไวเรายังบอกไม่ได้นะคะ ว่าจะขายได้วันไหน แต่ว่ากะประมาณว่าประมาณนี้นะคะ ลูกก็จะเขียวๆหน่อย ห่อบ้างไม่ได้ห่อบ้างนะคะ ตามกำลังที่มี ผ้าเฮ้ถ่ายคลิป สุกเมื่อไหร่ ถามพ่อดีกว่าสุกเมื่อไหร่
สุกแล้วค่ะ
อ๋อมันร่วงใช่ไหม
นี่ของหวาน
อ๋อปังหวานมันร่วง
ของหวาน หวานท่าอิฐ หวานท่าอิฐลูกมันจะกลมๆเล็กๆไม่โตถ้าทุนเก้ามันจะใหญ่หน่อย
อันนี้ที่สุกนี่มันเป็นอะไรต้นนี้
นะ
ต้นนี้อะไรอะ
ไหน
ต้นเนี้ย
ตัวนี้ ก็มะยงชิดไง
เอามะยงชิด เดี๋ยววันนี้ห่ออีกเนาะ เอาไปถ่ายรูปให้ลูกค้าดูก่อนเขาจะได้มาเที่ยวสวน
คนห่อยังไม่มา
ประมาณมีนาได้ไหม ต้นมีนาสุกไหม
สุก
อ๋อ มีนาสุก เดี๋ยวลูกค้าเตรียมตัวมาซื้อได้ที่หน้าสวนนะคะ เดี๋ยวพี่ๆที่สวนก็จะคอยเก็บให้ค่ะ เพราะว่าถ้าสอยเองเนี่ยต้องร่วงแน่ๆเลย จะต้องมีคนคอยช่วยเก็บให้ แต่มาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เหมือนเดิม ถ่ายได้เหมือนเดิม แต่ถ้าเด็กๆจะสอยเองต้องขออนุญาตปีนี้ให้ทางสวนเก็บให้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าผลผลิตมีน้อยค่ะ ถ้าหล่นไปมันจะเสียหายมากๆเลยนี่นะคะ ลูกเขาก็จะเป็นประมาณนี้ ช่วงนี้ประมาณนี้แล้วค่ะ ที่สวนก็เหมือนเดิมค่ะ ผลผลิตน่าจะได้มากกว่านี้ถ้ารุ่น2มีนะคะ ที่จริงอยากเปิดสวนแบบเยอะๆให้ลูกค้ามาเก็บเลย แต่ว่า ด้วยสภาพอากาศหรืออะไรไม่ทราบนะคะทำให้มะยงชิดปีนี้มันเป็นแบบนี้นะคะ